มา เร็ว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  มาดูข้าวทางนี้ลูกมา มาเร็วดูข้าวเร็วเร็วหนูหนูมาเร็วลูกมา นี่คือครั้งแรกของสโหนเพื่อนที่เจอกับนาข้าว เจ้าแสบก็ยังไม่เจอนะแต่เจ้าแสบมาไม่ได้ดื้อมากโตแล้ว ส่วนพี่อ้วน พี่นิดหน่อยแล้วก็มะลิปีกายป๊าป๊าพามาลุยแล้วที เดี๋ยวกลับไปย้อนดูคลิปได้เพื่อน แต่วันนี้สโหนครั้งแรกกำลังตื่นเต้นกับนาข้าวไป กำลังเต้นกับต้นข้าวไป ไป แล้วชะโอ้ โหเก่งมากไหนนายทางไหน นายทางไหนโอ้โหเก่งมาก รู้จักนาด้วย รู้จักข้าวด้วย ไป โอ้โห วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวเพื่อน พาสโหนมาตัวเดียวเลย เกี่ยวข้าว
สูบน้ำเขาเกี่ยวเขา
เขาที่เขายักโมงอ่ะเขาที่เขายักโมง
จังน้อยแล้วเกี่ยว
ดูข้าวก่อนลงมา ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหมข้ามมาโอ้โห กระโดดเก่งจังเลยทำไมกระโดดเก่งจังเลยตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โห ยังมีน้ำอยู่นะลูกนะระวังนะ ป้าจับก่อน ตกน้ำตกท่าไป กล้องตามเลย กล้องตามมาเลย กล้องเร็วๆหน่อยใช่ไหมสั่งกล้องหน่อยลูกสั่งกล้องหน่อยกล้องเร็วๆหน่อยแล้วไป ไปเลย ยาลกนะ ยาลก วันนี้โดนเกี่ยวให้ราบแล้วล่ะวันนี้ ไป ไม่มีอะไรแล้วไปไม่ได้แล้วรกแล้ว มันรกแล้วแหละ มันรกแล้วแหละ นี่ไงข้าวกินได้เลยไหม กินข้าวได้เลยไหมลูก กินข้าวได้เลยไหม ยังมันยังไม่ได้ทำให้มันสุกเลยยังไม่ได้สีเป็นข้าวเปลือก ข้าวเปลือกของเราปีนี้ โน่นรถเกี่ยวข้าว อยู่ริบๆเนี่ยไปอยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวสโหนจะโดนเกี่ยวไปด้วยเพื่อน วันนี้เกี่ยวข้าวค่ำเลยเพื่อนป๊าป๊าได้คิวค่ำ แต่ก็ต้องเกี่ยวให้เสร็จ น่าจะทุ่ม2 ทุ่มเลย ป๊าป๊าก็ต้องดูแล การเกี่ยวข้าวไปจนจบ แต่ต้องเอาสโหนไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน แล้วป๊าก็จะกลับมาดูแล ให้จบ จนเสร็จสิ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนกับป๊าป๊าเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนเกี่ยวข้าวไป กับป๊าป๊าคืนนี้นะจ๊ะ